นับเป็นเวลากว่า สิบเก้า ปีที่หลวงพี่เท่งพระอารมณ์ดีเดินทางไปธุดงค์ที่ทิเบตเพื่อแสวงหาพระธรรมและปัญญาทำให้ในภาค สอง และ สาม เราไม่ได้เห็นการปรากฏตัวของท่านแต่ตัวละครหลวงพี่เท่งกลับไปเป็นตัวเอกในหนังชุดเท่งโหน่งจีวรบินแทนแต่ถึงตัวละครจะใช้ชื่อหลวงพี่เท่งเหมือนกันปาโนชเชิญยิ้มผู้กำกับและเจ้าของหนังหลวงพี่เท่งทั้งสามภาคก็ไม่นับเท่งโหน่งจีวรบินมารวมกับจักรวาลหลวงพี่เท่งของแกนะครับทำให้สุดท้ายตัวละครหลวงพี่เท่งในเท่งโหน่งก็เป็นเพียงตัวแปรของหลวงพี่เท่งในจักรวาลหลักเท่านั้นส่วนคนดูอย่างเราๆก็ต้องรอกันต่อไปว่าเมื่อไหร่หลวงพี่เท่งในจักรวาลหลักจะยอมกลับมาไทยสักทีกระทั่งในปีนี้ก็ถึงเวลา comeback ของหลวงพี่เท่งตัวจริงเสียงจริงที่จะกลับมามอบธรรมะกระตุกจิตกระชากใจให้ญาติโยมอีกครั้งในหลวงพี่เท่ง comeback ภาคต่อโดยตรงหรือก็คือภาคสี่ในแฟรนไชส์หลวงพี่เท่งที่เป็นการกลับมาจับมือกันอีกครั้งของสองตลกรุ่นใหญ่อย่างปาโนชและป่าเท่งผนึกกำลังทำหนังเรื่องนี้ออกมาเพื่อสานต่อเรื่องราวที่ค้างคาเมื่อหลวงพี่เท่งต้องกลับมาที่ประเทศไทยเนื่องจากตัวท่านได้รับการติดต่อว่าแม่ของท่านกำลังป่วยหนักแถมโยมแม่ยังขอร้องให้หลวงพี่เท่งเดินทางมาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งใหม่ที่กำลังเจอมรสุมญาติโยมไม่มาทำบุญสภาพวัดก็กำลังทรุดโทรมไร้คนเหลียวแลมันจึงเป็นหน้าที่ของหลวงพี่เท่งที่จะทำให้ญาติโยมกลับมาศรัทธาในพระพุทธศาสนาด้วยธรรมะแท้ไม่มีเทียมมีแต่ความจริงใจและข้อคิดดีๆแต่ก็ไม่วายหลวงพี่เท่งนั้นต้องมาเผชิญหน้ากับมารศาสนาในคราบนักธุรกิจอย่างคุณทินที่หวังจะใช้หลวงพี่เท่งซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงมีคนศรัทธามาหากินด้วยการยื่นข้อเสนอขอนำชื่อหลวงพี่เท่งไปทำวัตถุมงคลให้ชาวบ้านได้มาบูชาหรือก็คือซื้อนั่นแหละถ้าเป็นหลวงพี่เท่งล่ะก็ใครๆก็อยากได้แต่สำหรับหลวงพี่เท่งท่านนั้นยึดมั่นในหลักการของตนเองว่าตัวท่านเป็นพระสอนไม่ใช่พระเสกท่านไม่ต้องการให้ชาวบ้านงมงายกับอะไรพวกนี้หลวงพี่เท่งจะเอาชนะคนใจบาปที่คิดจะหากินกับศาสนาได้หรือไม่ปฏิบัติการช่วยเหลือญาติโยมจะจบลงอย่างไรเราก็ต้องเข้าไปหาคำตอบกันในหลวงพี่เท่ง comeback กันแล้วล่ะครับจบไปแล้วสำหรับในเรื่องย่อๆแบบไม่ spoil มากอ่ะต่อไปเรามาพูดถึงข้อดีหลักๆของหนังกันก่อนเลยก็คือภาพสวยมุมกล้องการจัดแสงดนตรีประกอบออกมาดูดีไม่มีอะไรขัดหูขัดตาเลย production คุณภาพตามยุคสมัยเพียงแค่บางฉากเขาใช้ ซี จี ในการเล่นมุกด้วยนี่แหละจุดนิดๆหน่อยๆที่ทำให้ตัวหนังมันสะดุดสำหรับผมนะ ซี จี มันลอยแถมมุกที่เล่นยังไม่ฮาด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่กี่ฉากอย่าไปซีปล่อยผ่านแล้วดูหนังต่อแต่จุดที่น่าชื่นชมอีกอย่างก็คือมุกที่ใช้ในหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นมุกสะอาดไม่มีคำหยาบเลยแม้สักนิดไม่มีมุกทะลึ่งมุกเหยียดรูปร่างหน้าตาเชื้อชาติหรือมุกขี้แตกโวยวายที่น่ารำคาญถือว่าทั้งสองป๋าทำการบ้านตรงนี้ออกมาดีมากแต่ผมก็ไม่ได้โลกสวยชนิดที่ว่าได้ยินคำหยาบไม่ได้เลยนะครับโลกเราทุกวันนี้คำหยาบมันคือภาษาพูดที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วผมเดินไปสวนแถวบ้านเนี่ยยังได้ยินเด็กป หนึ่งพูดเลยไอ้สลัดคุณพ่อสิ้นลมเหรอ แม่คุณสิไอเวรยามสารพัดจะเจอคือมันหยาบกว่านี้แหละแต่ผมไม่อยากพูดทำให้สิ่งที่ผมชื่นชมหลวงพี่เท่งภาคนี้คือเขาสร้างเสียงหัวเราะได้โดยไม่ใช้คำหยาบเลยสักประโยคและสิ่งที่ผมชอบสุดๆอีกจุดหนึ่งก็คือการได้เห็นหลวงพี่เท่งกับโยมส่งกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งเพราะนี่ก็สิบเก้าปีเต็มๆแล้วที่สองคนนี้แยกทีมกันทั้งในหนังกับในชีวิตจริงด้วยนะเหมือนผมไปอ่านข่าวเจอว่าทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่ช่วงหนึ่งเพราะป๋าเท่งแกไม่ว่างกลับมารับบทหลวงพี่เท่งในภาคสองต่อเนื่องจากต้องไปลุยจักรวาลเท่งโหน่งทั้งสามเรื่องซึ่งก็เป็นหนังในเครือ Workpoint ใต้บัญชาของคุณปัญญาป๋าโน้ตเลยเซ็งๆต้องเปลี่ยนตัวละครพระในภาคสองเป็นคุณโจอี้บอยแทนแถมยังมีการแซวหลวงพี่เท่งเล่นซะด้วยนะ
หลวงพี่ก็ไปธุดงค์ที่ทิเบต ไปเดินทางเสาะแสวงหาปัญญา ไปหาปัญญา ไปหาปัญญาไปหาทำไมปัญญา
เนี่ยอย่างแซะไปหาทำไมปัญญาก็นอยๆงอนๆกันไปครับช่วงนั้นทำให้การที่ผมได้เห็นหลวงพี่เท่งกลับมาคืนดีกับโยมส่งมันเป็นอะไรที่ฮิวใจมากการแสดงของทั้งสองมันเป็นธรรมชาติขณะที่ว่าตอนหลวงพี่เท่งกับโยมส่งกลับมาเจอกันในฉากแรกของหนังผมรู้สึกได้ทันทีว่าสองตัวละครนี้ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมานานถึงสิบเก้าปีมันอบอุ่นผมอินไปกับหนังแต่อย่างว่าครับเราดูแค่นี้ไม่ได้เราต้องดูภาพรวมดูองค์ประกอบทุกอย่างว่ามันดีไหมอีกอย่างที่น่าเสียดายก็คือถ้าเขาอยากจะทำภาคนี้เป็นภาคจบหรือภาคปิดตำนานผมก็อยากให้เขาเชิญหลวงพี่โจอี้กับหลวงพี่น้อยมาโผล่สักฉากเพราะขนาดหลวงพ่อเดอที่เป็นตัวละครในภาคสามยังมาโผล่ภาคนี้ได้เลยผมเชื่อว่า เอฟ ซี จักรวาลหลวงพี่เท่งคงจะฟินกันน่าดูแน่ๆถ้าพระโจอี้กับพระน้อยมาร่วมแจมด้วยหนึ่งในนั้นคือผมนี่แหละส่วนฉากที่ผมคิดว่าตลกที่สุดในเรื่องผมยกให้เป็นซีนของคุณหม่ำกับแก๊งไทยบ้านเลยครับโผล่มาฉากเดียวแต่ขโมยซีนสุดๆเอาจริงๆไหมฉากนี้ฉากเดียวฮากว่าหนังทั้งเรื่องอีกซีนนั้นคือคนดูในโรงขำกันแบบเออนี่แหละบรรยากาศที่ควรเป็นยิ่งคนที่นั่งข้างๆผมโอ้โหยิ้มหัวเราะมีความสุขแต่พอจบฉากนี้ไปทุกอย่างก็กลับมาเงียบเหมือนเดิมพอได้ยิ้มกุ้มกลิ่มและสิ่งที่ทั้งชอบและไม่ชอบคนที่ไปดูแล้วต้องรู้สึกเหมือนผมแน่ๆมุกหูตึงเป็นมุกที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ทุกฉากทุกซีนหลวงพี่พูดอะไรโยมส่งก็ฮะอะไรนะหลวงพี่ว่าไงนะแล้วไม่ใช่แค่โยมส่งที่ตึงหลวงพ่อเด๋อก็ตึงไปด้วยเลยเป็นตึงคูณสองคนเฒ่าสองคนฮะฮะฉากหนึ่งไม่มีอะไรเลยนอกจากฮะฮะอะไรอะไรอะไรมุกที่ใช้ในหนังเรื่องนี้มันมีไม่เยอะแยะอะไรมากนะครับเพราะส่วนใหญ่เหมือนจะเป็นการด้นสดของหลวงพี่เท่งกับโยมส่งถ้าฉากไหนนึกอะไรไม่ออกพวกเขาก็จะใช้มุกหูตึงอีกใช้แล้วใช้อีกแถมทีมงานยังใส่มุกคลาสสิกอย่างมุกประตูหนีบจีวรของหลวงพี่เท่งเข้ามาในหนังด้วยเพื่อเป็นการคารวะหนังหลวงพี่เท่งภาคแรกพอรอบนี้ท่านโดนอีกหลวงพี่เท่งก็จะโอ้ ยอุตส่าห์ระวังแล้วนะเนี่ยเป็นการ fan service คนดูหลวงพี่เท่งมากๆครับก็แล้วแต่คนชอบอะนะถ้าใครดูหลวงพี่เท่งภาคแรกมามากกว่าหนึ่งรอบจะรู้ว่าโยมส่งเนี่ยแกชอบพลาดทำหลวงพี่เท่งซวยหลายรอบและถึงจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามอะนะและข้อเสียของหนังตลกสมัยนี้คือพวกเขาไม่สามารถสร้างมุกที่เป็นความทรงจำให้เราได้เหมือนสมัยก่อนลองนึกย้อนกลับไปครับในหนังตลกยุคคลาสสิกยุคเก่าไม่ว่าจะเป็นหนังของใครก็ช่างหนังของป่าโนตของคุณจตุรงค์ของคุณหม่ำมันจะต้องมีมุกที่เราชอบถึงขนาดจำมาเล่นกับเพื่อนๆทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนได้อย่างภาคสองมุกที่ผมจำได้ไม่ลืมที่นักคอมเอารถมาเจิมแต่หลวงตาก็เจิมตัวแกแทนรถซะเพราะโยมน่ะเป็นคนขับรถไม่ใช่รถน่ะมาขับโยมซึ่งท้ายเรื่องหลังหลวงตาเจิมให้ชีวิตแกก็ดีดีขึ้นทันตาโคตรรวยทันเห็นเลยเอาบั้งไฟมาจุดฉลองและเป็นไงบั้งไฟพุ่งเข้าใส่กุฏิหลวงตาไหนจะเพลงในภาคนี้ผมจำได้ทุกเพลงอ่ะพามพามพามพาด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 ำเราหยุดแล้วแต่ท่านนะไม่หยุดองคุลิมานพูดว่าข้าเพียงพลัมจงทำตัวอยู่ในศีลในธรรมตามคำชี้นำของพระพุทธองค์พามพามพามพาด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 ำพาม <laughs> นึกเลยยังชอบต้องวนกลับไปดูอีกรอบแถมหลวงตาที่ไอก๊อกก๊อกแคกแคกคือแบบไอทุกฉากแต่เราไม่รู้สึกรำคาญนะไม่รำคาญเลยแถมชอบด้วยซ้ำ <coughs> ไปยังไงมันยังไงกันถึงได้ทุดงมาถึงนี้ <laughs> เนี่ยไม่น่ารำคาญเลยเอาเจ็บคอเลยปะโถหรือจะเป็นภาคสามใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะซี่ฉันนะซี่น่ะทุกคนต้องจำได้ชัวร์ๆหรือจะเป็นฉากทำขวัญนาคต้นเรื่องก็ฮาแล้วอืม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 พอนาคก็ไม่แน่หรอกหนออาจจะเป็นลูกของพวกหมอเขามังก็ได้ โอ้ยเออขอโทษนะครับสรุปแล้วเซิร์ชเนี่ยลูกใครน่ะตับคลาสสิกและอีกฉากที่ทุกคนจำได้แม่นแน่ๆในภาคสามฉากหมอผีโอมอนันตปัตชเยอปติเทเทนาเนี่ยของน้าหน่อยเชิญยิ้มกับพี่โจอี้แล้วมุกนี้ดังมากหลังจากหลวงพี่เท่งสามฉายโอ้โหใครๆก็ท่องได้ใครๆก็รู้จักแล้วก็กลายเป็นมุกหากินแกมายาวนานถึงปัจจุบันเลยอีกมุกที่ผมชอบมากๆไม่พ้นน้าค่อมน้าค่อมแบกอีกแล้วที่น้าค่อมพาลูกศิษย์มาให้หลวงพ่อเป่าอ่ะเพราะอีกวันจะต้องขึ้นชก ศรัทธาเกินห้ามใจนักมวยฝ่ายมันต่อยนักมวยฝ่ายเราไหลหลุดไปเลยและก็อีกหลายๆฉากที่ฮาแบบฮาไม่ลืมมันเยอะมากพูดยังไงก็ไม่หมดภาค หนึ่งถึงสาม ทำมาตรฐานไว้ดีเกินแถมมันยังดีขึ้นทุกๆภาคแต่พอดูภาคล่าสุดมันเหมือนถอยหลังเข้าคลองวนกลับไปอยู่จุดเดิมไม่มีอะไรใหม่หรือสร้างสรรค์เพิ่มเลยไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยวโยมส่งก็ฮะฮะอะไรนะหลวงพี่อะไรอีกอ่ะฮะเนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากโตเนี่ยสมัยอายุน้อยๆดูหนังตลกอะไรก็ขำกลิ้งไปหมดพอโตมาเราทันมุก เราจับผิดเราจำมุกได้นิสัยเสียความฮาแบบนั้นก็หายไปเกือบหมดทำให้คนสร้างหนังตลกเขาทำงานกันยากเพราะสมัยนี้คนดูเขาทันมุกกันหมดแล้วมุกใหม่ๆมันมีน้อยมากรายการตลกบางทียังเล่นมุกซ้ำแล้วซ้ำอีกแค่เขาเปลี่ยนวิธีเล่นหรือไม่ก็ด้นสดและฉีกไปเลยอย่างรายการก็มาดิครับเนี่ยส่วนใหญ่มุกอำมุกฉีกเขาเล่นกันบ่อยจุดสำคัญหรือข้อคิดที่ตัวหนังพยายามจะสอนเราในฐานะหนังตลกธรรมะที่พระอย่างหลวงพี่เท่งจะต้องประสบพบเจอกับสังคมสมัยใหม่ที่โลกเปลี่ยนไปแล้วทั้งในเรื่องของการทำบุญทุกวันนี้คนเข้าวัดทำบุญหรือใส่บาตรตอนเช้าส่วนใหญ่ก็มักจะทำเพื่อคอนเทนต์เอามาไลฟ์สดสร้างภาพสร้างกระแสหรือจะเป็นพวกวัตถุมงคลตัวดูดเงินจากประชาชนทุกคนยอมจ่ายถึงมันจะมีราคาแพงแค่ไหนก็ตามนั่นก็เพราะคนเรามักมีความงมงายยึดติดกับสิ่งของไม่มั่นใจในตัวเองแต่พอมีวัตถุมงคลอยู่กับตัวเราจะรู้สึกปลอดภัยมั่นใจขึ้นมาทันทีไหนจะพวกนักธุรกิจที่เอาศาสนามาหากินเบื้องหน้าทำงานขาวสะอาดช่วยเหลือสังคมทนุบำรุงวัดแต่เบื้องหลังทำแต่งานสกปรกมีแต่เงินบาปผิดกฎหมายซึ่งไอประเด็นพวกนี้ตัวหนังนำเสนอออกมาได้น่าสนใจเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ว้าวอะไรเลยทำไมรู้ไหมครับเพราะปีนี้ดันมีซีรีส์สาธุขึ้นมาไงสิ่งที่หลวงพี่เท่ง present ในสาธุเขาทำไว้หมดแล้วแถมสาธุยังเข้มกว่าลงลึกกว่าเพราะสาธุเป็นซีรีส์ที่จริงจังให้เห็นถึงด้านมืดของพุทธพาณิชย์แบบตึงๆแถมเป็นซีรีส์ไงเขามีเวลาเล่าเยอะกว่ามันจึงเป็นเหตุให้หลวงพี่เท่ง comeback เป็นหนังธรรมะเฉยๆทั่วไปเท่านั้นตัวเรื่องไม่มีอะไรเลยทุกอย่างมันง่ายดายไปซะหมดตั้งแต่เริ่มเรื่องยันจบจบได้แบบชิวๆสบายๆเหมือนละครคุณธรรมปกติทั่วไปคือมันจะใส่ปัญหาหนักใจมาให้ตัวละครนิดหน่อยในตอนท้ายเพื่อให้เราดูว่าตัวละครเหล่านี้จะสามารถก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปยังไงจะเลือกทางไหนทางที่ถูกหรือผิดจะเห็นแก่ตัวหรือเสียสละเราก็คงจะเดากันได้นะครับว่าจะจบยังไงใช่มันต้องเลือกทางที่ถูกอยู่แล้วล่ะแต่มันก็เป็นไปตามคอนเซปต์ของหนังที่ป๋าโน้ตกับป๋าเท่งตั้งใจล่ะครับโจทย์ของพวกแกคือหนังตลกครอบครัวแฝงธรรมะดูง่ายย่อยง่ายดูได้ทุกเพศทุกวัยตัวหนังมันถึงออกมาดูสบายๆไม่เครียดเส้นเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆแบนๆลาบๆไม่มีฉากตื่นเต้นอะไรเลยถ้าให้เรียงตามภาคที่ผมชอบที่สุดนะผมชอบสองที่สุดแล้วก็มาสามกลายเป็นหนึ่งเนี่ยผมชอบน้อยกว่าภาคอื่นไม่ใช่ภาคหนึ่งไม่ดีนะครับแต่ตอนน้อยๆผมดันไปดูภาคสองภาคสามก่อนไงผมไม่เคยดูภาคหนึ่งเลยทำให้พอดูภาคสอง สามเสร็จปุ๊บมาดูหลวงพี่เท่งภาคหนึ่งทีหลังตัวภาคแรกมันถึง drop กว่า อ๋อแล้วอีกภาคหนึ่งที่น่าเสียดายป่าโน้ตแกไม่นับรวมว่าในจักรวาลหลวงพี่เท่งนั่นก็คือภาคเท่งโหน่งจีวรบินที่ป่าเท่งแกกำกับเองแสดงเองภาคนั้นก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะแถมตัวเรื่องมันยังเชื่อมกับหลวงพี่เท่งภาคแรกด้วยเพราะหลวงพี่ท่านไปทิเบตไงซึ่งตัวหลวงพี่เท่งในเท่งโหน่งก็อยู่ทิเบตกำลังจะกลับไทยก่อนจะไปเจอเรื่องวุ่นวายกับเซียนโหน่งกว่าจะได้กลับถึงไทยนี่เล่นซะเหนื่อยแทบเอาตัวไม่รอดแล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบหลวงพี่เท่งภาคไหนมากที่สุดคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะและถ้าถามถึงนักแสดงว่าชอบใครที่สุดผมให้ตัวหลักแค่สามคนครับนับเฉพาะตัวหลักก่อนนะหลวงพี่เท่งคุณทินและโยมส่งส่วนกลุ่มทายาทแก๊งสามช่ามันเป็นอะไรที่ฝืนไปหมดคือเขายัด character ให้ทั้งสามแบบชัดเจนแล้วนะอย่างคุณมิกนี่ก็สายแรปเปอร์พูดไทยคำอังกฤษคำจะ แอ๊กแอ๊ก yo yo what's up come on bro yeah let's try again we're back before ส่วนคุณโงเฮงอันนี้ character จะเป็นหนุ่มลูกทุ่งส่วนคุณบุรีก็จะเป็นตัวละครสายการเมืองเวลาเล่นมุกอะไรก็ถ้าผมได้เป็นนายกนะผมจะอย่างงู้นอย่างงี้อยากให้คนไทยรักกันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อทั้งสามคนเขามีจุดเด่นตรงนี้แต่ทั้งสามยังไม่มีประสบการณ์หรือความเก๋าพอที่จะมาลบภาพจำที่บรรดาพ่อๆของพวกเขาสร้างมาตรฐานความฮาเอาไว้ได้ผมรู้นะว่าเขาพยายามจะดันสามคนนี้เพื่อรับไม้ต่อแต่ตอนนี้พวกเขายังไม่พร้อมครับส่วนคุณออกกัสที่ในเรื่องเหมือนจะสำคัญแต่จริงๆไม่ต้องใส่มาก็ได้เรียกได้ว่าแค่หล่อสุดในกลุ่มตัวเอกเท่านั้นแหละไม่ได้ช่วยเสริมอะไรให้หนังมันดีขึ้นหรือน่าจดจำเลยไม่ใช่นักแสดงไม่ดีนะครับมันเป็นที่บทล้วนๆที่แสนจะแบนราบทำให้นักแสดงไม่ได้โชว์ของเท่าที่ควรปีนี้คุณออกัสเล่นหนังเยอะนะแต่ก็เจ๊งทุกเรื่องผมกลับไปชอบทางคุณทินตัวร้ายของเรื่องมากกว่านี่ขนาดตัวหนังไม่มีซีนให้โชว์ของมากแต่แค่เห็นหน้าก็สัมผัสได้แล้วอะว่าไอ้คุณทินเนี่ยมันตัวร้ายของจริงแสดงดีมืออาชีพแต่ก็นะตัวร้ายในหนังตลกธรรมะมันก็ไม่มีอะไรมากอยู่แล้วครับนี่ถ้าตัดสองนักแสดงอย่างคุณออกัสกับคุณท็อปออกหลวงพี่เท่ง comeback จะกลายเป็นหนังครอบครัวเต็มรูปแบบคือหนังครอบครัวจริงๆดูนักแสดงแต่ละคนมีแต่ลูกหลานตลกคนนี้คนนั้นจับมาแสดงทั้งนั้นเลยเออเฮ้ยเอ้ยอันนี้เกือบลืมไปปกติเล่นเรื่องอื่นก็จะไม่เด่นเท่าไหร่แต่มาเรื่องนี้เฉิดฉายเฉยคุณเก่งชัชชาน้องชายคุณโหน่งที่มารับบทเป็นหนึ่งในพระร่วมวัดกับหลวงพี่เท่งรอบนี้แกยังเด่นปกติไม่ว่าเรื่องไหนแกจะใช้มุกเสียงสูงมาเป็นมุกเอกลักษณ์ซึ่งเรื่องนี้เสียงแกมันสูงแบบสูงสูงฉากบิณฑบาตตอนพระเขาสวดกันอยู่เสียงแกมันจะแทรกเข้ามาคนอื่นก็จะอายุวันโนสุขังพลังส่วนคุณเก่งอายุวันโนสุขังพลังอันนี้อันนี้หาจริงเด่นแสงส่องเสียงแกมันปี๊ดมันจี้เส้นเรียกได้ว่าเป็นมุกที่น่าจดจำที่สุดของเรื่องแล้วลองไปดูครับลองไปดูผมนั่งเล่าแบบนี้มันหาไม่เท่าหรอกต้องไปฟังเสียงแกเองปี๊ดครับ <laughs> หกเต็มสิบคือคะแนนที่ผมขอมอบให้หนังเรื่องนี้ครับหักที่หนึ่ง ซี จี ใส่มาทำไม บางฉากไม่ต้องใช้หรอกไม่จำเป็นเลยนะผมว่าเปลืองงบใส่มาให้เปลืองซะอย่างนั้นแถมยังลอยอีกพามุกไม่หาหักที่สองบทที่แบนราบถ้าแสดงเป็นกราฟมันก็จะเป็นเส้นตรงลากยาวเหมือนคนสิ้นใจไม่มีขึ้นขึ้นลงลงอะไรเลยความตื่นเต้นของเรื่องไม่มีความคาดเดาไม่ได้ก็ไม่มี no surprise ดูแป๊บเดียวคุณก็เดาออกแล้วว่าตัวหนังจะจบแบบไหนแถมจบห้วนๆด้วยเหมือนบทละครทีวีที่ได้ฉายโรงเฉยๆคนส่วนใหญ่จึงอาจจะมองได้ว่าบทมันเชยหักที่สามความซ้ำซากจำเจทั้งเรื่องประเด็นพุทธศาสนาพุทธพาณิชย์รวมถึงมุกที่ไม่ได้สดใหม่อะไรพยายามขายความหูตึงของตัวละครซึ่งไม่ได้หูตึงคนเดียวแต่นี่แถมมาให้สองหนักไปใหญ่ฮะฮะอะไรนะฮะฮะฮะโอ้โหหักที่สี่การแสดงนักแสดงหลักดูเหมือนจะเยอะเหมือนจะดีแต่ไม่มีใครสร้างซีนที่น่าจดจำได้เลยนอกจากหลวงพี่เท่งคุณทินโยมส่งกลับกลายเป็นว่าดันเป็นคามิโอกลุ่มรับเชิญที่เฉิดฉายกว่านักแสดงรับเชิญที่มาร่วมเฟรมในหนังเรื่องนี้เด่นกว่านักแสดงหลักทั้งหมดเลยคุณบอลคุณเฟิร์สคุณหม่ำแก๊งไทยบ้านแทบจะแบกหนังทั้งเรื่องมากกว่าทายาทตลกทั้งสามอีกครับแบกไม่ไหวไร้เสน่ห์ยังมีอาจออกจากเงาของบรรดาคุณพ่อไปได้สรุปหลวงพี่เท่ง Comeback เป็นหนังตลกไทยสไตล์ครอบครัวที่สร้างออกมาให้ทุกคนหายคิดถึงหลวงพี่เท่งเป็นหนังที่พาคนดูทิ้งความทุกข์ในชีวิตแล้วมานั่งผ่อนคลายรับชมความฮาเบาสมองดูได้ทุกเพศทุกวัยเหมาะกับการพาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายไปดูปีนี้เดือนนี้มีแต่เรื่องเครียดๆมามากพอแล้วครับลองเข้าไปรับชมเข้าไปฟังธรรมจากหลวงพี่เท่งมันอาจจะไม่ได้ฮาระเบิดระเบ้อถึงขนาดท้องคงท้องแข็งแต่มันก็ทำให้เรามีความสุขได้บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผมการได้ดูหนังเรื่องนี้มันคุ้มค่าถึงจะเดาได้อยู่แล้วว่าตัวหนังจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ผมก็ยังรับได้และพร้อมดูจนจบอยู่ดีสิ่งดีงามทุกจุดมันอยู่ในตัวอย่างหนังหมดแล้วครับแต่ก็อย่างที่เรารู้กันสิบปากว่าร้อยปากอวยพันปากชมก็คงไม่เท่าเราดูเองไปพิสูจน์กันเถอะครับในหลวงพี่เท่ง Comeback ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคตหากมีข้อติชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ